ขอให้นิยายเรื่องนี้โปรยเสน่ห์แห่งความสบายใจแก่คนฟัง ขอให้ความน่ารัก ความสุขุม และความคิดบวกของตัวละคร ช่วยทำให้ทุกคนมีวันที่ดีนะคะ Borderless Line เลื่อนลบเส้นกั้นระหว่างใจ ตอนที่หนึ่ง สวัสดีเช้าวันเสาร์กับแดดจ้าร้อนจัดของประเทศไทย อากาศอบอ้าวตั้งแต่เข็มสั้นของนาฬิกายังไม่พ้นเลขเก้า อิงดาวนึกอิจฉาใครหลายคนที่ได้นอนตื่นสาย ตากแอร์เย็นฉ่ำในวันนี้เป็นที่สุด เหตุผลที่ทำให้โหยหาเตียงนอน เป็นเพราะว่าเมื่อคืน อิงดาวกับแก๊งเพื่อนมีเลี้ยงอำลากันก่อนแยกย้ายเข้ามหาวิทยาลัยที่ตัวเองเลือก เป็นการก๊งเหล้าส่งท้ายกันแบบจัดหนักจัดเต็มไม่เกรงใจคนแบกกลับบ้าน ทำให้เช้านี้เกิดอาการแห้งปวดหัว ท้องไส้ปั่นป่วนไปหมด แต่ดีกรีมาเพิ่มขึ้นยิ่งกว่าเก่า เพราะต้องมาสูดดมกลิ่นใบเตยแห้งบนรถแท็กซี่เนี่ยสิ ขอออกตัวก่อน อิงดาวไม่ได้ต้องการบูลลี่พืชชนิดนี้เลยสักนิด แต่กลิ่นของใบเตยตอนเหี่ยวแห้ง นอนอับบนรถข้ามอาทิตย์ ทำเอาเมาหัวชวนอาเจียนสุดๆไปเลยล่ะ สาวร่างเล็กลากกระเป๋าลงจากรถอย่างทุลักทุเล นึกบ่นพี่สาวสายเลือดเดียวกันอยู่ในใจ ว่าทำไมถึงได้ปล่อยให้น้องสาวสุดที่รักมาลำบากลำบนในวันหยุดแบบนี้ คนเป็นพี่ก็ควรที่จะขับรถไปรับอำนวยความสะดวกให้น้องสิถึงจะถูก เจ้อยู่ไหนแล้ว อิงถึงแล้วเนี่ย อิงดาวต่อสายหาพี่สาว อืม เร็วๆนะ อิงจะวูบแล้วอ่ะ ฟังเสียงงัวเงียจากปลายสาย ก็รู้ได้ทันทีว่าเพิ่งตื่นนอน หากน้องสาวไม่โทรปลุก มีหวังได้นอนยาวถึงบ่าย อิงดาวเก็บเครื่องมือสื่อสารลงกระเป๋า แล้วพาร่างกายอันอ่อนล้าไปหาที่นั่งรออิงฟ้าออกมารับ ช่วงเวลาแห่งการรอคอยเพียงแค่หนึ่งนาทีก็แทบขาดใจ อิงดาวเริ่มเกิดอาการหงุดหงิดพอสภาพอากาศย่ำแย่ และอาการเมาค้างที่ไม่ยอมจางหาย อิงดาว นั่งหลับอะไรตรงนั้นน่ะ อืม เจ๊อิงปวดหัว อิงดาวเงยหน้าขึ้นมามองพี่สาวแล้วหยีตาสู้กับแสงแดดอันเจิดจ้า อะไรนี่แกไม่สบายหรือเปล่า พี่สาวคนสวย รีบก้าวเท้าเข้าไปยกมืออังหน้าผาก เพื่อเช็คอาการไม่สู้ดีที่น้องแสดงออกมาด้วยความเป็นห่วง ฮึมน้องแฮงอะแบบหัวจะระเบิด เฮ้ย ก็ว่าอยู่มีกลิ่นอะไรก็ไม่รู้ลอยมา ไปไปเข้าบ้านก่อน แดดจ้าขนาดนี้เดี๋ยวไข้ขึ้นอีก แกยิ่งป่วยง่ายอยู่ อิงดาวแอบอมยิ้มเล็กน้อย เพราะวิธีการบ่นของพี่สาวตัวเองทำให้นึกถึงแม่ แบบถอดจังหวะการบ่นมาเป๊ะมาก พออิงดาวก้าวบ้านเข้ามาได้ ก็พุ่งตัวไปที่ตู้เย็นทันที ลำคอเธอแห้งผาก เหมือนขาดความชุ่มชื้นเป็นแรมปี เธอรีบคว้าน้ำเย็นขวดใหม่ มากระดกจนไหลออกจากมุมปากลงมาเปื้อนเสื้อ อิงฟ้าที่มองอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเป็นต้องส่ายหัว โฮ้ย สภาพ ซกมกมากแกเอ้ย กินน้ำเสร็จก็ขึ้นไปนอนไป แล้วค่อยมาจัดของทีหลังโอเคนะ ถึงเจ้ให้จัดตอนนี้อิงก็ไม่เอาด้วยหรอก หัวหนักเป็นบ้าเลย อิงไม่น่าเล่นเกมโกงเหล้ากับพวกมันเลยอะ ตอนนี้แกก็บ่นแหละ เดี๋ยวพอเพื่อนไลน์มาชวนคงรีบแจ้นไปตามเคย การดื่มเหล้าเป็นศิลปะแห่งการใช้ชีวิตนะเจ้ อย่าเอาศิลปะมาอ้างนะ อย่างพวกแกไม่เรียกว่าดื่มอย่า จะพูดว่าอาบก็น้อยไปอีก พวกแกคลานเป็นหมา ภาพมันยังติดตาฉันอยู่เลย อิงฟ้านึกย้อนไปถึงตอนวันครบรอบ สิบแปด ปีบริบูรณ์ของอิงดาว วันนั้นเป็นครั้งแรกที่แม่เอ่ยปากอนุญาตให้ลูกสาวคนเล็กจัดหนักดื่มแอลกอฮอล์ได้ไม่อั้นตลอดทั้งคืน จำได้เลยว่าสวนหน้าบ้านเต็มไปด้วยเพื่อนร่วมชั้นเรียนของน้องสาวตัวแสบ มีทั้งคุ้นหน้าคุ้นเคย แล้วก็ไม่คุ้นหน้ามาร่วมด้วย พอเห็นจำนวนคนแม่ถึงกับยกเลิกการเข้าครัว และเปลี่ยนเป็นกดสั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชันให้มาส่งแทน เพราะว่าถ้าขืนอยากอวดฝีมือทำอาหารแสนอร่อยของตัวเอง ก็อาจจะต้องยืนผัดข้าวเลี้ยงพวกเด็กๆ จนปวดหัวเข่าเป็นแน่ เบียร์เหล้าหลากชนิด วางเรียงรายเต็มโต๊ะใหญ่ ทั้งเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิง ชนแก้วกระดกน้ำอำพันสีเหลืองอย่างห้าวหาญ ผลสุดท้ายปรากฏว่านอนตายเรียบ เกลื่อนบ้านตั้งแต่สี่ทุ่ม ยังดีนะที่ปาร์ตี้กันอยู่ในบ้าน ไม่อยากจะคิดสภาพเด็กพวกนี้ตอนอยู่ข้างนอกเลยโธ่เจ้อะบ่นยิ่งกว่าแม่อีก อิงไม่ฟังแล้ว ไปนอนดีกว่า บาย ห้องซ้ายมือล้างเท้าก่อนขึ้นเตียงด้วยอิงดาว ค่ะ ได้ค่ะพี่สาว อิงดาวพ่นลมหายใจแสนเหนื่อยล้าออกมายาวเหยียด นี่ตื่นนอนมายังไม่ทันครบครึ่งวัน ก็รู้สึกว่าร่างกายมันงอแงเสียเหลือเกิน อยากจะซุกหลับบนที่นอนนุ่มสักสิบสองชั่วโมง และเมื่อขึ้นมาถึงชั้นสองได้ เธอก็รีบเปิดประตูเข้าห้องนอนทันที พระเจ้าได้ประทานเตียงนุ่มที่ใจโหยหาตลอดเช้านี้มาอยู่ตรงหน้าแล้ว สาวตัวเล็กรีบชัตดาวน์ทิ้งตัวลงนอนโดยไม่ได้ล้างเท้าให้ถูกสุขลักษณะ ตามที่อิงฟ้าตะโกนบอก กอหญ้าเพื่อนสาวแสนสนิทของอิงฟ้าที่เพิ่งกลับมาจากวิ่งออกกำลังกายชะงักงัน เมื่อเห็นร่างบางไม่คุ้นตานอนหลับฝันหวานอยู่บนเตียงของตัวเอง ด้วยความที่เป็นคนหวงของมาก จึงพาขาเรียวรีบก้าวลงบันไดพร้อมกับอาการหงุดหงิดฉับพลัน โดยไม่ได้พินิจพิจารณาว่าใครคนนั้นคือน้องสาวคนโปรดที่เคยคลุกคลีด้วยเมื่อสมัยก่อน นี่อิงฟ้า แกหิ้วใครมาบ้านอีกเนี่ย แล้วทำไมถึงได้มานอนหมดเรี่ยวหมดแรงในห้องฉัน มันชักจะรุกล้ำความเป็นส่วนตัวเกินไปแล้วนะ กอหญ้าเค้นเสียงบ่นอย่างหัวเสีย เพราะไม่ค่อยชอบให้เพื่อนหิ้วคนแปลกหน้าเข้ามาในบ้าน ซึ่งอิงฟ้าเรียกได้ว่าหาทำอยู่บ่อยๆ เดี๋ยวหนุ่มตาฟ้าบ้าง สาวนางแบบบ้าง เจอใครถูกใจก็จับเขามากินหมด หลายครั้งที่ผ่านมาไม่เคยพลาดพลั้งจนข้ามมายังอาณาเขตของเธอ แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรก กอหญ้าจึงต้องรีบโวยดักเอาไว้ก่อน ซอรี่จ๊ะเพื่อนรัก แต่ถามจริง แกจำไม่ได้เลยเหรอ อิงฟ้านั่งตักซีเรียลกับนมเข้าปาก เป็นอาหารเช้า เคี้ยวเสียงดังกรุบกรอบอย่างหน้าตาเฉย ราวกับสิ่งที่กอหญ้าพร่ำบอกทุกวัน ไม่มีความหมายใดๆ คู่ขาแกมีเป็นร้อยอ่ะ จะไปจำหน้าหมดได้ไง ถ้าทีหลังควบคุมไม่ได้ก็ไม่ต้องพามาแล้วนะ ไม่ชอบ ไม่ชอบมากๆ ย้ำนะ ไม่ชอบมาก เธอพูดไปพลางเปิดตู้เย็นหยิบน้ำขวดสุดท้ายมาดื่มแก้กระหาย โอ้ยกอหญ้า มันใช่ไหมเนี่ย พับเรื่องกิ๊กฉันไปก่อนเลย แล้วแกจะบอกว่านั่นไม่ใช่ กอหญ้าเลิกคิ้วถามหลังจากจิบน้ำเสร็จ ถึงอิงฟ้าจะเฉยๆอย่างไร คำตอบสุดท้ายก็คงเป็นใครสักคนที่คุยอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ My gosh อิงดาว น้องฉัน แกจำไม่ได้หรอ ไอเด็กเฟอร์ฟ้าที่ชอบวิ่งเข้าไปกอดแกเป็นประจำอะ แล้วแกก็ดูชอบใจด้วยเวลาน้องมาอ้อนอะ กอหญ้าถือแก้วน้ำคาไว้ในมือพลางครุ่นคิดถึงลักษณะหน้าตาของน้องสาวเพื่อน ฮึม ไม่เห็นเหมือนยายตัวเล็กตรงไหนเลย แง่สิก็โตเป็นสาวแล้วนี่ ไม่เหมือนหลายปีก่อนที่ชอบอ้อนพี่กอหญ้าคะพี่กอหญ้าขา จะว่าไปจนตอนนี้ฉันก็ยังไม่รู้เลยว่า อิงดาวมันจะปลื้มแกอะไรขนาดนั้นน่ะ พออิงฟ้าจุดประกายความทรงจำในซอกหลืบ ภาพยายตัวเล็กวัยเด็กก็ฉายวาบขึ้นมาทันที เด็กร่าเริงแสนอ้อน มีรอยยิ้มหวานปานน้ำผึ้ง ยิ้มทีนึง ดวงตากลายเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยว ถ้าจำไม่ผิดช่วงนั้นเป็นช่วงมัธยมปลาย ซึ่งต้องสอบเข้ามหาวิทยาลัย อิงฟ้ากับกอหญ้าเคร่งเครียดกับการซ้อมทำข้อสอบมาก หลังเลิกเรียนแล้ววันหยุดจะต้องขลุกตัวกันอยู่ที่บ้านของอิงฟ้าเป็นประจำ โดยมีคุณแม่คอยเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟขนมทุกชั่วโมง และหนีบเด็กขี้อ้อนติดมาด้วย และพยายามบอกว่าอย่ากวนพี่เขานะลูก ซึ่งเหมือนน้องก็จะเข้าใจสถานการณ์เคร่งเครียดของพวกพี่ๆ เลยไม่ได้ก่อกวนอะไรมาก เจ้าเด็กตัวเล็กนั่งอ่านการ์ตูนในมืออย่างเงียบเชียบ แต่พอถึงจังหวะพักสายตาเมื่อไหร่ก็จะรีบเข้ามาจู่โจมกอหญ้าทันที พี่กอหญ้าขาอ่านหนังสือเหนื่อยไหม พี่กอหญ้าขาเมื่อยไหม พี่กอหญ้าขาอิงวิ่งตามรถไอติมไม่ทันอ่ะ จนอิงฟ้าที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม ต้องเอ่ยปากบ่นน้องสาวยกใหญ่ โอ๊ย พี่สาวตัวเองนั่งหัวโด่ตรงนี้ไม่เห็นจะสนใจ นี่ถ้าหลงกอหญ้าขนาดนี้ ให้แม่ไปขอมาเป็นลูกอีกคนเลยไหมล่ะ ได้เหรอเจ้ ได้เหรอคะพี่กอหญ้า น้องถามกลับด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น ดวงตาเปล่งประกายวิบวับอย่างมีความหวัง ไปกับคำพูดไม่จริงจังของพี่สาวตัวเอง แถมยังหันมาเขย่าแขนตัวละครหลักอย่างอ่อนอ้อน เมื่อคนขี้ใจอ่อนได้เห็นท่าทางเช่นนั้น ก็ไม่กล้าปฏิเสธ เพราะกลัวว่าโลกที่น้องจินตนาการเอาไว้ จะถล่มทลาย อืม ถ้าอิงดาวขอแม่ได้ เดี๋ยวพี่ยอมเป็นพี่สาวเพิ่มอีกหนึ่งคนให้เลย นึกถึงภาพน้องตอนนั้น เทียบเคียงกับร่างบนเตียงเมื่อสักครู่ ไม่คิดเลยว่าอิงดาวจะโตเร็วขนาดนี้ มีอยู่แวบหนึ่งในหัว ที่เผลอตั้งคำถามว่า ช่วงเวลาที่ไม่ได้เจอกัน น้องยังเป็นเด็กขี้อ้อนอยู่ไหม เวลาเปิดฝาขวดน้ำไม่ได้ มีใครคอยช่วยหรือเปล่า ตั้งแต่เข้ามหาวิทยาลัยจนถึงวัยทำงาน กอย่าก็เอาแต่ยุ่งวุ่นวายกับชีวิตลูปใหม่ โดยลืมยายตัวเล็กเสียสนิท เออ แล้วทำไมน้องถึงมานอนห้องฉันได้เนี่ย เข้าห้องผิดแค่นั้นละจ้า อิงดาวมันแห้งปวดหัว ฉันก็เลยบอกให้ขึ้นไปนอนพักก่อน แล้วกับน้องกับนุ่งก็ห่วงหรือไงแกอะ ก็เปล่า แต่แกก็รู้นี่ว่าฉันไม่ชอบวุ่นวายกับใคร ทำใจเถอะจ้า น้องมาอยู่ยาว หมายความว่าไงอะ ก็หมายความว่าฝากเลี้ยงน้องด้วยจ้า อิงดาวมันเข้ามหาลัยใกล้บ้านเราเนี่ย จะให้น้องไปอยู่หอคนเดียวก็ยังไงอยู่ อืม น้องก็คงไม่ดื้อหรอกมั้ง อิงฟ้ายิ้มอย่างมีเลสไน ไม่กล้าบรรยายสรรพคุณของน้องสาวตัวเองให้เพื่อนสนิทฟัง อิงดาวเวอร์ชั่นหน้ากอดหน้าหอมหัวหล่นหายไปนานแล้ว แต่ถ้าภาพจำของเพื่อนยังเป็นแบบนั้นอยู่แล้วก็ ปล่อยเลยตามเลยแล้วกัน อิงฟ้าได้แต่ภาวนาให้กอย่ารับมือกับความร้ายกาจของน้องไหว ไม่แอบโยนน้องสาวออกจากบ้านตอนที่เธอไม่อยู่ก็น่าจะเพียงพอ ร่างบางในชุดออกกำลังกาย เดินกลับมายังห้องนอนตัวเอง เพื่ออาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า อิงดาวยังคงเพลิดเพลินอยู่ในห้วงของนิทรา โดยไม่รู้ว่านั่นไม่ใช่เตียงนุ่มของพี่สาวตัวเอง แต่เป็นอาณาเขตส่วนตัวที่กอย่าหวงแหนมากที่สุด กอหญ้ากวาดสายตาไปรอบห้อง สิ่งผิดปกติที่สังเกตได้ตอนนี้คือน้องไม่ยอมเปิดแอร์ ไม่รู้ว่าลืมหรือตั้งใจล้มตัวนอนไปทั้งอย่างนั้น ปล่อยให้ความคิดล่องลอยได้ไม่นาน ยายตัวเล็กก็พลิกตัวมาอีกด้าน ทำให้คนอายุมากกว่าได้เห็นใบหน้าน้องที่โตเป็นสาวสะพรั่ง แม้ตอนนี้ใบหน้าครึ่งด้านจะฉ่ำไปด้วยหยาดเหงื่อ แต่กล้าพูดเลยว่าสวยจนแทบจำไม่ได้ โตมาอย่างดีเลยนะอิงดาว ปากบอกว่าหวงอาณาเขต แต่เจ้าของห้องยังใจดีหยิบรีโมทเครื่องปรับอากาศมาเปิดให้ ซึ่งเป็นเพราะกอหญ้าเห็นเหงื่อซึมออกมาจากปอยผมข้างหู และกลัวว่าน้องจะนอนไม่สบาย เท่านั้นเอง พอจัดแจงตรงนี้เสร็จเรียบร้อย ก็คว้าผ้าเช็ดตัวเดินเข้าห้องน้ำไปทำกิจวัตรตามแผนของตัวเอง บ่ายของวัน เจ้าของบ้านสวมเสื้อผ้าลุคสบายสไตล์คนติดบ้าน ยืนอุ่นอาหารในหม้อต้มที่สั่งมาจากในแอปพลิเคชัน เกี๊ยวกุ้งตัวใหญ่กับน้ำซุปสีเหลืองทอง ส่งกลิ่นหอมไปทั่วครัว มองดูคุณภาพและปริมาณที่ได้ก็สมควรแล้วที่ติดโพลร้านดังที่ไม่ควรพลาด เหตุผลที่กอหญ้าสั่งเมนูนี้เป็นมื้อกลางวัน ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะจำได้ว่าอิงดาวเวลาไม่สบายจะโปรดปรานเกี๊ยวน้ำเป็นที่สุด อีกทั้งการได้ทานอะไรอุ่นๆ หลังจากแฮงก์อย่างหนักก็น่าจะพอช่วยลดอาการเมาค้างได้บ้าง กอหญ้าเลยถือว่านี่เป็นอาหารมื้อแรกต้อนรับน้องมาอยู่ในบ้านหลังนี้ อืม คิดถึงจังเลยค่ะ ร่างบางที่กำลังฮัมเพลงคนหม้ออย่างเพลิดเพลิน ถึงกับสะดุ้ง เพราะจู่ๆก็มีอ้อมแขนสอดเข้ามาโอบจากด้านหลัง ยังไม่ทันได้รู้ตัว แต่พอรับรู้ว่าเป็นอิงดาวน้องสาวเพื่อนสนิท ภายในอกก็โล่งโปร่งขึ้นทันที ผิดคนหรือเปล่าเราน่ะ นี่พี่กอหญ้านะ ไม่ใช่อิงฟ้านะคะ ฮึม ไม่ผิดสักหน่อย เจ๊ฟ้าขี้บ่น อิงไม่อยากคิดถึงหรอก ไม่เหมือนพี่กอหญ้าคนสวยใจดี อิงเลยคิดถึง คิดถึง ไม่ได้เจอกันตั้งนานหลายปีเลยนะคะ เจ้าของบ้านยืนคนซุป แอบยิ้มกับคำพูดช่างอ้อน อิงดาวยังคงเป็นเด็กปากหวานไม่เปลี่ยนแปลง สิ่งเดียวที่ไม่เหมือนเดิมก็คือ ส่วนสูงที่โตตามกันมาติดๆ อ๋อ หน้าตาด้วยสิ เด็กสมัยนี้พัฒนาความสวยอย่างก้าวกระโดดเชียวนะ แฮงอยู่นี่ เราน่ะ กินเกี๊ยวร้อนๆก่อนแล้วกัน จะได้สบายท้องดีไหมคะ พี่กอหญ้าคนสวยของอิงใจดีไม่เปลี่ยนเลยเห็นไหม เราเองก็ปากหวานไม่เปลี่ยนเหมือนกันนะตัวเล็ก อิงดาวฉีกยิ้มแป้น ดวงตาเป็นประกายระยิบระยับไปกับอาหารมื้อแรกจากพี่คนสวยในรอบหลายปี คนอายุน้อยกว่ารับถ้วยเกี๊ยวกุ้งเป็นนั่งเคี้ยวตุ้ยอย่างเอร็ดอร่อย โมเมนต์นี้เป็นช่วงเวลาที่อิงดาววาดฝันและรอคอยมายาวนาน คนอายุน้อยกว่ากินเกี๊ยวกุ้งแสนธรรมดาอย่างมีความสุข จนกอหญ้านึกสงสัยว่าเจ้าของร้านเผลอใส่ผงอะไรลงไปผสมหรือเปล่า อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอคะตัวเล็ก มากๆเลย อิงอยากเจอพี่กอหญ้ามานานมากแล้วอ่ะ เอิมพี่ว่าพี่ถามถึงเกี๊ยวนะ ตัวเล็กมั่วนี่ กอหญ้าพูดเสร็จก็จัดการเกี๊ยวกุ้งในชามตัวเองบ้าง ไม่ได้มั่วสักหน่อยค่ะ <laughs> โอ๊ะนั่น ตายังยิ้มได้อยู่จริงด้วย อ๋อ อะไรเหรอคะ กอหญ้าอมยิ้ม เมื่อเฉลยปรากฏ เธอนึกสงสัยอยู่นานว่าเอกลักษณ์พิเศษบนหน้า คือดวงตาจันเสี้ยวของน้อง ยังยิ้มได้อยู่เหมือนเดิมไหม เพราะเวลาอิงดาวยิ้มทีนึง เรียกได้ว่ามีอานุภาพชโลมใจคนมองเป็นอย่างมาก ปกติกอหญ้ามักจะรีบกินข้าวให้เสร็จ แล้วไปทำอย่างอื่นต่อ ตามประสาคนแพลนเยอะที่ชอบใช้ชีวิตคนเดียว แต่พอได้เจออิงดาววันนี้ เธอคิดว่าต้องใช้เวลาช้าลงหน่อย เพราะอยากอัปเดตเรื่องราวที่หายไประหว่างที่ไม่ได้ติดต่อกับน้องสาวเพื่อนสนิทคนนี้